ตอนนี้หลวงตาก็เสร็จ รับกิจนิมนต์ที่ บิณฑบาตที่ตลาดมิตรภาพเสร็จแล้วเดี๋ยวหลวงตาก็ท่านก็จะ กลับไปฉันแผ่น จะฉันมื้อแล้วอย่างนี้ฉันมื้อเดียวเลยใช่ไหมครับ
ก็ มันได้
แล้วก็ต้องกินยาหลังอาหารด้วย
พิการทุพพลภาพก็บางทีก็ เช้านี่จะไปฉันนี่ ตำร้านข้างทางก่อน้
โอ ครับผมเพราะเนื่องจากว่าไม่ทันเนาะ
นะ แล้วก็โน่นละ4 โมงบ้างบ่าย 2บ้าง 6 โมงบ้างจะไปบ้านหลวงตาก็ไม่ได้หยุดนะ
อืมครับผม สาธุ ครับ
ทำสวน
หลวงตาขับรถระมัดระวังนะครับผมอันนี้หลวงตาก็จะกลับ
โมงนะ
เดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมหลวงตาที่วัดที่พักสงฆ์กันนะครับ หลวงตาก็จะกลับเข้าวัดแล้วนะครับก็ เสร็จภารกิจอันนี้รับเบียบาตรจากญาติโยมแล้วก็จะนะครับหลวงตาก็จะกลับ ที่พักสงฆ์ สถานีใหม่ นะครับนี่ก็เจ้าตัวน้อยก็ นะครับเดินทางนะครับไปกับหลวงตานะครับ